สวัสดีครับหมออารี พาไปนะครับ EP 3 นะครับนะฮะ วันนี้หมออารีจะพาไปที่ไหนนะครับตามหมออารีมาเลยนะครับเนาะนะครับ นะครับนี่คือเส้นทางที่เราจะไปนะสู่จุดหมายของเรานะครับเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดป่าเมืองเหืองนะครับเนาะ ที่จุดหมายของเราที่เราจะพา ไปข้างในนะครับเนาะนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือเป็นโบสถ์สีทองนะครับทั้งหลังเลยนะครับเนาะ ซึ่งนะฮะสถานที่นี้นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ท่านใดมากราบไหว้ขอพรนะครับก็จะสมปรารถนานะครับเนาะนะฮะ เป็นวัดวัดหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ นะฮะเห็นไหมครับโบสถ์สีทองนะครับเนาะ ท่านใดสนใจที่จะมาก็ วัดนี้นะครับก็อยู่ที่นะครับชัยพรนะครับเนาะ นะฮะ เลยแยกมานิดเดียวฮะอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ เห็นไหมครับดูนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็ อยากให้มากันนะครับเนาะ นะ มาดูด้วยตานะครับเนาะ เราจะได้รู้ว่า สวยขนาดไหนนะครับดูนะฮะดูแค่นี้ก็รู้นะครับว่าสวยนะครับ ดูการตกแต่งประดับประดานะฮะเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พญานาคนะครับเนาะ นี่ฮะ ดูบริเวณนะครับเนาะ ท่านใดนะครับชอบขอพรนะครับเนาะวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็อยากให้มาลองนะครับท่านใดอยู่แถวๆนี้นะฮะหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าผ่านมาทางจังหวัดบึงกาฬเนาะ อยากให้แวะนะครับมากราบขอพรท่านนะครับเนาะ นะ นี่ฮะเห็นไหมครับ โบสถ์สีทองนะฮะทั้งหลังนะครับ นะเดี๋ยวหน่อยเราจะเข้าไปภายในกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนเห็นไหมครับนี่ตรงข้างหน้าก็จะเป็น พญานาค สองตัวนะครับเนาะ เราขอพรข้างในนะแล้วก็มาขอพรตรงที่พญานาคเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าจะสวยนะฮะ แล้วก็ เราเข้าไปดูข้างในกันว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ นะด้านในนี้เราเข้าไปสามารถเข้าไป กราบพระได้นะครับเนาะด้านในนะครับ ดูนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ นั่นจะเป็นพญานาคอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ดูด้านข้างใช่ไหมครับ โอ้โหนะครับสวยนะครับ นี่ฮะอันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าทางเข้า โบสถ์นะครับ นะ ดูครับดูครับดูความสวยงามเห็นไหมลวดลายต่างๆเห็นไหมครับนี่นะครับ นะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ หมอลีกำลัง พากราบนะฮะขอพรท่านนะครับเนาะท่านใดอยู่ที่ไหนก็อธิษฐานได้นะครับ นะฮะตั้งจิตตั้งใจนะครับ นะฮะ อันนี้คือภายในนะครับ นะครับ เย็นนะครับด้านในนะฮะ ขอพรกันนะครับ ดูลวดลายของประตูนะครับเห็นไหม ก็ยังเป็นลายพญานาคนะครับ วัดนี้นะครับ มี ความเกี่ยวเนื่องกับพระยานาคนะครับนะเพราะว่าวัดนี้อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นลูกนิมิตเห็นไหมครับ นะ กำลังไหว้ขอพรกันนะครับเนาะนะฮะ นี่ก็เป็นตรงพระใหญ่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามากราบขอพรนะครับ นะครับตรงนี้นะครับนะ จะมีพระปางเปิดโลกยืนอยู่ด้านหน้านะครับเนาะเห็นไหมครับนั่น แล้วก็พระใหญ่ สีขาวอยู่ด้านหลังนะครับ ท่านใด ดูอยู่ก็ร่วม ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรได้นะครับ ถือซะว่าเรามาที่นี่ด้วยตัวเองนะครับเนาะนะ เพื่อท่านจะสมปรารถนานะครับ ก็สมปรารถนาแล้วนะครับก็มีโอกาสก็มากราบไหว้ ท่านได้นะครับเนาะนะ เห็นไหมครับ เป็นพระองค์ขาวนะครับใหญ่นะครับ นะฮะหมอลีกำลังไหว้ขอพรนะฮะ ร่วมไหว้ขอพรร่วมกันก็ได้นะครับเนาะนะตั้งจิตตั้งใจ ระลึก ถึงสิ่งที่เราเห็นตรงหน้านะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดที่ มีความเกี่ยวเนื่องกับพระยานาคนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนนี้นะครับ ก็จะมาเรือมาตรงนี้แล้วมาลงเรือไปที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่ตรงพญานาคอยู่นะครับ ทีนี้ตอนนี้ท่านย้าย องค์พญานาคมาไว้ที่วัดนี้แล้วนะครับ นะ นี่ฮะ อันนี้นะครับเป็น นี่ฮะ นี่เรากำลังจะพาไปที่ ตรงพญานาคนะครับตรงพญานาค ตรงพญานาคที่ ท่านอัญเชิญมาไว้ที่วัดนี้นะครับ นะ ดูก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับของวัดนะครับ ตอนนี้กำลังจะพาไปที่ ไหว้องค์พระยานาคนะครับ กับองค์พระนะครับ นะฮะท่านที่มาขอพรตรงนี้นะครับ ได้สมปรารถนานะครับ ได้ มาสร้างพระพุทธรูปไว้ให้ ท่านบอกว่าพญานาคขึ้นไปไหว้ตรงโบสถ์ไม่ได้นะครับเนาะอยากได้พระพุทธรูปสักองค์นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นริม แม่น้ำโขงนะครับนี่ฮะวัดนี้เขาจะติด ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะไปตรงที่ พระยานาคประดิษฐานอยู่นะ ที่ท่านอัญเชิญมาจากนู่นนะฮะ ปกติเราต้องนั่งเรือไปหาท่านนะครับ แต่ท่านได้อัญเชิญมาไว้ที่วัดนี้นะครับ เพื่อจะได้สะดวกนะแก่การกราบไหว้นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณ ด้าน หลังนะครับของวัด นะแม่น้ำโขงนะครับ นะครับนี่เรากำลังจะพาไปนะฮะเห็นไหมฮะพระองค์ดำๆเห็นไหมครับ องค์นั้นฮะที่โยมนะครับได้มาขอพรที่นี่นะครับ และที่นี่ปู่องค์พญานาคก็ ไปเข้าฝันนะอยากได้พระพุทธรูปนะครับ สักองค์นะตั้งไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าในโบสถ์นะครับพญานาคเข้าไม่ได้นะครับ นะ ท่านก็เลยสมปรารถนานะครับในสิ่งที่ขอนะครับ ก็เลยมาสร้างพระพุทธรูปองค์ดำหน้าทองคำเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะ นะเห็นไหมครับนี่ นะฮะเห็นไหมตรงซ้ายขวาของพระองค์ดำนะฮะจะเป็นองค์ พระ นาคปกใช่ไหมครับสองข้างเลยเห็นไหมครับ นั่นแหละครับนะที่ได้อัญเชิญมาจาก ที่ท่านอยู่นู้นนะฮะต้องนั่งเรือไปอีกนะครับ ท่านคิดว่า มันคง เขาเรียกว่า ไปมาลำบากอะเนาะนะฮะก็เลย อัญเชิญมาอยู่ที่วัดนี้เลยนะครับเห็นไหมวัดนี้ก็เหมาะนะครับเห็นไหมครับติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับเนาะ นะบรรยากาศดีนะครับ ท่านใดนะครับอยากมาเที่ยวนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ สถานที่ตั้งก็คืออยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ที่ชัยพรเนาะ นะครับ พิมพ์วัดป่าเมืองเหืองนะครับพิมพ์เข้าไป นะ น่าจะขึ้นนะครับ นะ นะตอนนี้หมออารีกำลังลูบคล้องนะครับ นะเสียงดังนะครับนะดังมากนะ นะ อธิษฐานแล้วก็ลูบแล้วก็ตีนะครับนะถึง15 16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเลยนะครับนะ EP นี้ก็เราก็จะจบไว้ตรงนี้นะครับเนาะนะท่านใด ที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามฮะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะฮะ EP หน้านะครับหมออารีจะพาไปที่ไหนก็ ติดตามกันไว้นะครับเนาะนะฮะ